สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับพวกเราแบบนี้มีเรื่องราวดีๆ ข่าวสารดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นไปดูในส่วนของสาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ
ใช่ครับสาระแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่ประเทศอิสราเอลนะครับแต่ด้านของนายจักร บุญหลงเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟแล้วก็คณะนะครับข้าราชการของสถานเอกอัครราชทูตครับได้ให้การต้อนรับนางสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งครับที่นำคณะไปเยือนอิสราเอลเพื่อสอบถามข้อมูลปัญหาอุปสรรคแล้วก็การแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของคนไทยที่ไปทำงานอยู่ในอิสราเอลนะครับ แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตด้วยก็เพื่อเป็นการนำไปใช้ประกอบการพิจารณาเกี่ยวกับการปรับปรุงกฎรวมถึงระเบียบในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกันด้วยครับ
ค่ะก็เหมือนเป็นการนำคณะทำงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปดูงานต่างประเทศด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มาต่อกันที่สาระที่ 2 กลับมาที่ประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมยังคงมีรายงานกิจกรรมสำหรับโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ 9 นะคะ และโครงการเยาวชนไทยในซิดนีย์เยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ 3 ค่ะ โดยครั้งนี้พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกก็ได้จัดให้ทั้งสองโครงการบันทึกเทปกล่าวอาศิรวาทและการแสดงถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ด้วยค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับและก็ TGN ได้มีโอกาสสนับสนุนกิจการ ในการนำเยาวชนคนไทยในสหรัฐอเมริกาและคนไทยในซิดนีย์มาเยือนแผ่นดินแม่ในครั้งนี้ ซึ่งเราได้สนับสนุน รายการตั้งแต่ชมสถานที่นะครับในททบ.5 แห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มีการจัดให้มีการแถลงข่าวร่วมกันแล้วหลังจาก แถลงข่าวแล้วก็จะมีการบันทึกเทป อาศิรวาท นะครับในการเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในครั้งนี้นะครับ
นั่นก็เป็นแค่เพียงช่วงแรกของเราเท่านั้นนะครับช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงคนไทยไกลถิ่นนะครับวันนี้มาคุยกับน้องวัชพรสายสมบูรณ์นะครับนักศึกษาไทยที่ในประเทศอังกฤษแล้วก็มีผลงานเรียนที่ดีเด่นก็เป็น เป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยคนหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ไปเรียนอะไรมาที่นี่
ไปเรียนแฟชั่นดีไซน์ค่ะที่อังกฤษ
ครับ ที่ไหน
ที่CSVPA awarded by Kingston University ค่ะ
ครับทราบว่าผลการเรียนนี่ดีมากเลยได้รางวัลอะไรบ้าง
ก็ได้Second Upper Class Honor ค่ะ ก็คือประมาณเกียรตินิยมอันดับสอง
ครับ แล้วเราเรียนออกแบบด้านอะไรบ้าง
ก็จะเป็น Women's Wear ก็คือเรียนเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้าผู้หญิง
ครับ
ก็ค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับตั้งแต่วิธีการทำวิธีการคิดดีไซน์ การ develop ดีไซน์แล้วก็ทำเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ
ที่สำคัญคือทราบว่า บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่นี่ก็คืออาจารย์วัชรีสายสมบูรณ์นี่ก็เป็นที่รู้จักในอำเภอหาดใหญ่ดีเพราะว่าเปิดโรงเรียน นาชาติด้วยชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนนานาชาติแห่งหาดใหญ่ค่ะแต่ว่า
ครับ
ในปีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Bloomsbury International School หาดใหญ่ค่ะ
ครับซึ่งแปลว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติที่มีเครือข่ายเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยในอังกฤษโรงเรียนในอังกฤษถึงได้มาเรียนในอังกฤษใช่ไหม
ก็คือเราก็พยายามเปิดโอกาสให้เด็กในหลาย ๆ ด้าน ก็เราก็มีลิงก์กับทางหลาย ๆ มหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เด็กไปศึกษาต่อในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นนักศึกษาไทยคนซึ่งเรียกว่ามีความสามารถนะครับในด้านการเรียนแล้วก็ไปเรียนในเรื่องของแฟชั่นดีไซน์แล้วก็ เรียกว่ามีผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเด็กไทยในประเทศอังกฤษด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้อง วัชพรสายสมบูรณ์นะครับนักศึกษาไทยในประเทศอังกฤษครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มีพุทธศาสนสุภาษิตอยู่บทหนึ่งท่านบอกว่าสุขาศรัทธาปฏิทิตาแปลว่าเมื่อมีศรัทธาตั้งมั่นก็มีความสุขหรือศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำความสุขมาให้ความหมายก็คือถ้าเรามีศรัทธาต่อคุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เราก็จะเดินตามวิถีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดินตามพระพุทธก็คือลุกขึ้นมาฝึกหัดพัฒนาตัวเองให้ตื่นรู้เบิกบานเดินตามพระธรรมก็คือเอาธรรมะมาเป็นเข็มทิศในการดำรงชีวิตและเดินตามพระสงฆ์ก็คือร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เอาธรรมนำทางฉะนั้นใครเดินตามพระพุทธใครเดินตามพระธรรมและใครเดินตามพระสงฆ์ ก็เท่ากับว่ากำลังนำตัวเองมาเดินอยู่ในหนทางแห่งความดีเมื่อเราดำเนินอยู่บนหนทางแห่งความดีชีวิตก็มีความสุขนี่แหละคือความหมายของศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำประโยชน์สุขมาให้
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณณัฐฐาสุนทราภาเลขานุการเอกประจำสถานกงสุลใหญ่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐฐาครับพูดถึงออสเตรเลียในปัจจุบันเป็นประเทศที่มีคนไทยไปอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเมืองซิดนีย์ครับซึ่งเป็นเมืองท่าไม่ใช่เมืองหลวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นี่ครับคนไทยในซิดนีย์มีจำนวนประมาณสักเท่าไหร่ครับ
คือในซิดนีย์นะคะก็คือเดี๋ยวขอพูดว่าสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเราจะมีเขตนาประมาณในเขตรัฐนิวเซาท์เวลส์
นะฮะ ครับ
ซึ่งถ้าจากตัวเลขประมาณการโดยรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยบอกประมาณ17,000
ฮะ
กว่าคน
นั่นคือเลขประมาณการที่เป็นทางการนะ
ทางการ แต่ที่เราคาดว่าน่าจะมีประมาณสัก40,000 คนในรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ
40,000 กว่าคนเฉพาะในรัฐนิวเซาท์เวลส์
ค่ะเพราะว่ามันจะมีพวก
นะครับ
เด็กลูกครึ่งที่เขาไม่ได้ตอนสัมภาษณ์เขาไม่ได้บอกเขาเป็นคนไทย
ครับผม
ค่ะค่ะ
ซึ่งความรับผิดชอบของเราก็เยอะมากเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนไปเที่ยวด้วยนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหารไทยหรือใช้ชีวิตอยู่ในออสเตรเลียเป็นจำนวนมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรื่องของการดูแลคุ้มครองคนไทยที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ <coughs> ปัจจุบันเนี่ย มันคือเนื่องจากคนไทยอยู่เยอะ ฉะนั้น พวกเหตุการณ์ต่างๆมันก็จะเยอะตามจำนวนคนไทยที่อยู่ที่นั่น
ครับ
ก็หลักๆก็ที่เรา ที่ผ่านมาก็จะเป็นพวกเคส ปัญหาครอบครัวการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
ครับ อือฮึ
หรือ เด็กไทย ทำงานหนักแล้วเจ็บป่วยไม่สบายไม่มี
ครับ
ค่ารักษาพยาบาล
ครับ
ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่ม คนไทยเริ่มรู้จัก ที่จะก้าวเข้ามาหาเราให้
ครับ
ขอคำปรึกษาจากเราอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราก็ให้คำแนะนำแล้วก็แนะนำให้ เขาติดต่อหน่วยงานของออสเตรเลียที่สามารถช่วยเหลือเขาได้
ครับครับ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าทางสถานกงสุลใหญ่เนี่ยมีกิจกรรมที่เรียกว่ากงสุลสัญจรเดินทางไปพบกับคนไทยที่นู่นมาก
ค่ะ ช่วงปี2ปีเนี่ยเราเริ่มเข้าสู่ประชาชนมากขึ้น
อือฮึ
ก็ กระทรวงก็จัดสรรงบประมาณให้เราเข้าหาประชาชนก็แล้วก็ออกให้บริการด้านกงสุลทั้ง
ครับ
ให้คำปรึกษาทำหนังสือเดินทาง
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่มบริการบัตรประชาชนด้วย
อืม
ค่ะ
เสียงตอบรับจากประชาชนเป็นยังไงครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมมากดีใจมากคือแบบมีความสุขมากที่รัฐบาลไทยเนี่ยแล้วก็กระทรวงต่างประเทศให้บริการเขาถึงที่
ครับ ครับแล้วนอกเหนือจากนี้ครับในเรื่องของนักเรียนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีปัญหาบ้างไหม
ค่ะ
แล้วก็มาปรึกษาในด้านไหนบ้าง
ส่วนกลุ่มนักเรียนไทยเนี่ย ก็ มันก็จะแบ่งเป็นนักเรียนว่าในระดับเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนพวกภาษาเรียนดิพโลมาต่างๆ
ครับ ครับ
ก็ถ้าระดับมหาวิทยาลัยนี้ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะก็จะมีกลุ่มในมหาวิทยาลัย
อือฮึ ครับ
ส่วนกลุ่มที่ มีปัญหาคือกลุ่มที่เรียนภาษาหรือว่าเรียนดิพโลมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ตั้งใจจะไปทำงาน
อืม
คือทำงานมากกว่าเรียนหนังสือ
คือเจตนาเพื่อไปทำงานแต่ว่าเรียนเพื่อ
ต้องลงเรียนเพื่อขอวีซ่า
ให้ได้วีซ่าในการทำงาน
ใช่ค่ะ ซึ่งบางรายเนี่ยก็พอไปถึงเนี่ยก็ไม่เข้าเรียนเดี๋ยวนี้เขาจะมีระบบการจ้างเซ็นชื่อเหมือน
ครับ
เซ็นชื่อในคลาส
อ๋อเซ็นชื่อแทนในคลาส
ใช่แล้วก็ <coughs> คือเปิดเผยที่เราทราบก็คือเพราะว่าเขาไปโพสต์ในเน็ตอย่างเงี้ยค่ะว่า
อือฮึ
มีอาชีพนี้ขึ้นมาค่ะ
รับจ้างเซ็นชื่อแทนอ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวนี้บางโรงเรียนก็ทราบแล้วอาจารย์เขาก็จะ
ครับ
ติดชื่อคนนี้
อือฮึ
คือแล้วถ้าเกิดนักเรียนท่านไหนขาดเรียนเกินที่เขากำหนดเขาก็จะส่งชื่อเข้าimmigration หรือตม.เพื่อยกเลิกวีซ่า
ครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตสำหรับคนไทยที่จะเดินทางไปเรียนจริงๆไปทำงานจริงๆนะฮะเพราะว่าการที่ไปรับจ้างเซ็นชื่อหรือไปจ้างคนเซ็นชื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดปัญหา
ค่ะแล้วมันก็เสียชื่อคนไทยค่ะ
เสียชื่อเสียงด้วยงั้นต้องเตือนนะครับไม่ควรจะทำให้เกิด
ค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องสุขภาพประกันสุขภาพ
ปัญหา ครับ
คือ นักเรียนถ้าขอวีซ่านักเรียนเนี่ยเขาจะบังคับทำอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
<coughs> บางรายเนี่ยพอ พอเหมือนกับ อายุของบัตรขาดไปมันก็ไม่สนใจไม่ต่อคือ
ครับ อือฮึ
ควรจะต้องมีบัตรประกันสุขภาพอย่าให้ขาดแล้วก็
อือฮึ
ส่งเบี้ยประกันให้ตามจำนวนเพราะว่า
ครับ
เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยมันช่วยเราได้เพราะค่ารักษาพยาบาลที่นั่นแพงมาก
ครับเพราะฉะนั้นนะครับเตือนไว้นะครับสำหรับคนที่จะไปอยู่หรือไปเรียนไปชั่วคราวยังไงก็ตามขอให้ทำ
ค่ะมีไว้ดีกว่า
บัตรประกันสุขภาพไว้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขาดเมื่อไหร่เนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงมากเลยทีเดียวครับก็มีเรื่องราวดีๆมาเตือนกันนะครับสำหรับคนไทยในออสเตรเลียยังไงก็วันนี้ขอบคุณคุณณัฐฐาสุนทราภาเป็นอย่างมากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Yay!
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้ไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนครับ
ค่ะจะได้มาดูกันสักหน่อยนะคะว่าช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจปฏิทินที่ไหนมีการจัดงานอะไรกันบ้างนะคะมาดูกันที่ปฏิทินแรกนะคะเริ่มกันที่ประเทศศรีลังกาค่ะนายพลเดชวรฉัตรเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบได้จัดกงสุลสัญจรนะคะก็ไปให้บริการที่มาลดีฟค่ะโดยมีนายแพทย์เขตศรีประทักษ์และนางสาวสิริมิตรสิริพระเลขานุการเอกนะคะไปร่วมให้บริการด้านกงสุลและก็บริการด้านสุขภาพให้กับคนไทยที่นั่นด้วยค่ะ
ส่วนปฏิทินที่2ของเรานะครับไปต่อกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทางด้านของนายจิรศักดิ์ป้อมสุวรรณกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ครับได้ร่วมงานเลี้ยงรับรองของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยซิดนีย์ที่จัดขึ้นในส่วนของแคมป์วิทยาศาสตร์ครับสำหรับนักเรียนมัธยมจาก7ประเทศโดยงานนี้ครับก็มีนักเรียนไทย7คนจากโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าร่วมงานกันด้วยครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและก็ติดตามค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน